เพราะว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันในเรื่องของอารมณ์อะไรต่างๆ แล้วก็
อืม
มันเป็นอะไรที่เรียกว่าทำให้เราเนี่ยศึกษาและพัฒนามากขึ้นนะคะ
อืมอืม
แต่ชอบอยู่แล้วค่ะ
ครับผมน้องเฟรมและน้องพลอยนะฮะ
ตอนนี้ผมก็มาเดินพรมแล้วก็มาให้กำลังใจพี่นักแสดง
อ่า
มากกว่า
อายุถึงไหม
14ครับผม
14โอ้ โหอดชม รอก่อนรอก่อนรอก่อนรับรองได้ชมแน่นอนนะฮะอ้าวอายุถึงไหมคะ
17
17ยังไม่ถึงค่ะวันนี้ได้ยินแต่ว่าแสดงความยินดีไว้ก่อนนะเอาล่ะเดี๋ยวพอ18ปั๊บเดี๋ยวพี่ซื้อดีวีดีให้เป็นของขวัญวันเกิดเลย เอาโตโน่อันนี้อายุถึงไหมฮะ
17ครับผม
จะบวชแล้วยังโกหกอีกเราเนี่ยจะบวชจะเรียนแล้วยังจะโกหกอีกอ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้รอคอยอะไรจากจันดาราปัจฉิมบท
ครับก็ รักหม่อมน้อยครับ
อืม
อยากมาดูหนังหม่อมเพราะว่าหนังหม่อมผมดี
อืม
ก็อยากมาดูแล้วก็ภาคแรกก็มา
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าภาคสองไม่ควรพลาด
ไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะจับตาดูดีๆวันนี้บอกว่าได้สิ่งที่ต้องการกลับไปที่บ้านอย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนครับจากรุ่นพี่รุ่นน้องฮะ
ครับ
เอาละครับและต่อไปครับ